สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการตรวจข้อสอบค่ะเอ่อฟังดูเผินๆ อาจจะเหมือนเป็นงานรูทีนนะคะ แค่ทำให้เร็วให้คะแนนจบ
ใช่ครับ คือปกติเราจะนึกถึงแค่ความเร็ว ให้คะแนนถูกไหมครับ การตรวจข้อสอบที่ดีจริงๆอะครับ มันไม่ใช่แค่นั้น ต้องให้ประโยชน์สูงสุดครับ
ประโยชน์สูงสุด อืม คำนี้น่าสนใจนะคะ เรามาเจาะลึกคำนี้กันดีกว่าค่ะว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่
การจะไปถึงจุดที่ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย มันต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย คือตัวระบบหรือวิธีการตรวจนะครับ มันต้องใช้ง่าย ไม่ซับซ้อน
อ๋อ หมายถึงว่าต้องไม่ยุ่งยากไม่เพิ่มภาระให้คนตรวจ หรืออาจารย์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องรวดเร็ว
รวดเร็วขนาดไหนคะ
เร็วแบบว่าพอที่จะเคลียร์กองกระดาษคำตอบเยอะๆ ได้ในเวลาสั้น ๆ เลยครับ แบบว่าหายวับไปกับตาอะไรทำนองนั้น แต่ว่านะครับ ความเร็วน่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นต่างหากคือหัวใจสำคัญจริง
ก็คือส่วนที่เรียกว่าประโยชน์สูงสุดที่เราพูดถึงกันตอนแรก
ๆ ใช่ครับ อย่างนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการตรวจนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขคะแนนดิบๆ ของนักเรียนแต่ละคน แต่เออมันหมายถึงข้อมูลเชิงลึกครับ เช่น พวกค่าทางสถิติต่างๆ ครับ อย่างเช่น ค่าความยากง่ายของข้อสอบแต่ละข้อเป็นยังไง ข้อไหนยากไปง่ายไป หรือพวกค่าอำนาจจำแนก ข้อนี้แยกเด็กเก่งเด็กอ่อนได้ดีไหม หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ นักเรียนส่วนใหญ่ตอบผิดข้อไหนกันเยอะๆ มีรูปแบบการตอบผิดที่น่าสนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ข้อมูลวิเคราะห์พวกนี้นะครับ มันต้องสามารถส่งออกมาเป็นรายงานได้ด้วยนะ
รายงาน
ครับ รายงานที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ง่าย ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขยุบยับดูยากๆนะครับ แต่ต้องแปลงเป็นข้อมูลที่เอ่ออาจารย์หรือผู้บริหารการศึกษาเนี่ยเอาไปใช้ได้จริง
เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ก็เอาไปปรับปรุงการสอน พัฒนาหลักสูตร หรือวางแผนการเรียนการสอนในเทอมหน้าปีหน้าได้เลยครับ
และสำหรับท่านที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบตรวจข้อสอบอัตโนมัติโดยเฉพาะเลยนะคะเราก็มี คิว อาร์ Code ให้สแกนด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เพื่อเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบที่ว่านี้โดยเฉพาะเลย ลองไปสแกนดูกันได้นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ค่ะ